คนวันพฤหัสก่อนอื่นรับคำทำนายให้พิมพ์คำว่าบุญถึง เพราะทำถึงมากคนวันพฤหัสคุณมีโอกาสได้ทำบุญใหญ่นะในช่วงนี้ค่ะ บางคนมีโอกาสได้ร่วมเป็นเจ้าภาพในการบวชพระ ในการสร้างองค์พระหล่อพระนะอาจจะเขียนแผ่นทองหรือว่าถวายทองคำสร้อยทองในการหล่อพระนะมีการไปปฏิบัติธรรมห้าวันเจ็ดวันนะคะนะดูจากหน้าไพ่แวบแรกคนวันพฤหัสรู้สึกอย่างไรอิ่มเอมอิ่มบุญไหมถ้าใช่นะคะคุณจะได้รับความโชคดีค่ะนะคะเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตนะถึงแม้ว่าจะเป็นช่วงโค้งสุดท้ายของปีนะคะแต่ก็เป็นนิมิตหมายอันดีที่เราจะทิ้งสิ่งเก่าๆและเริ่มต้นใหม่ในปี สองห้าหกแปด ค่ะนะคลิปนี้จะเป็นคลิปสุดท้ายของคนวันพฤหัสในปี สองห้าหกเจ็ด สัปดาห์สัปดาห์หน้านะอาจารย์จะลงคลิปของปี สองห้าหกแปด แล้วนะคะตลอดปีต้องขอบคุณสำหรับทุกคอมเมนต์ทุกการกดไลค์กดแชร์นะคะท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะนะอ่ะเรามาต่อนะคะเห็นจากหน้าไพ่นะความโชคดีในเรื่องของเงินทองนะคะอ่ะมีโอกาสที่เราได้ทำบุญเนี่ยไม่ว่าจะมากน้อยนะคะทำโดยที่ไม่ลำบากตัวเองนะและลำบากคนอื่นอานิสงส์เนี่ยก็ได้มหาศาลนะคะเหนือความเหนือความคาดหมายเราแน่นอนโดยเฉพาะท่านที่มีโอกาสได้ทำทานทำโรงทานนะคะหรือถ้าไม่มีเงินเราไปช่วยเป็นแรงก็ได้นะเนี่ยในเรื่องของเงินทองก็จะมีสภาพคล่องนะคะนะ การไหว้พระในช่วงปีใหม่นะคะจริงๆห้าวันปีใหม่คนเยอะมากก็อาจจะเป็นช่วงประมาณ เดือนมกราคมก็ได้นะคะถ้าใครไม่สะดวกนะวันที่หนึ่งแบบเนี้ยนะคะก็ให้คนซาซาหน่อยก็ได้โดยเฉพาะวัดดังๆคนจะเยอะนะคะแต่ถ้ามีโอกาสเป็นไปได้ก็อยากให้ไปวัด องค์พระที่มีองค์โตๆนะคะเพื่อความเป็นสิริมงคลหลักนะแต่ว่าการไปไหว้พระก็ไม่ใช่ไปขออย่างเดียวนะคะเป็นโอกาสที่คุณจะได้ไปทำบุญนะใครที่มีน้อยนะเราก็เตรียมเศษเหรียญไปก็ได้ค่ะตู้ต่างๆในวัดนะคะก็จะเห็นตู้ชำระหนี้สงฆ์ค่าน้ำค่าไฟหยอดเลยค่ะนะห้าบาทสิบบาทหยอดไปค่ะนะพยายามหยอดให้ได้หลายๆตู้กระจายกระจายนะคะ ไม่จำเป็นต้องไปวัดที่ดังก็ได้นะหมออยากให้คุณไปวัดที่อยู่ใกล้บ้านนะวัดที่อยู่ในละแวกชุมชนนะคะเพราะว่าก็เป็นชุมชนที่คุณอยู่นะบางคนเนี่ยเดินทางไกลเป็นชั่วโมงชั่วโมงเลยแต่ว่า ใกล้บ้านเราไม่เคยไปเลยนะคะอันนี้ฝากไว้ให้คิดนะ เอ่ออ้ออีกนิดนึงค่ะบุญที่แนะนำให้ทำสำหรับคนวันพฤหัสก็คือการถวายผ้าห่มนะคะอ่าผ้าห่มนะบางที่ก็เรียกผ้าห่มทิพย์นะสบายแบบนี้นะคะ อ่าสะดวกในการซื้อใหม่ก็ได้ใช้ของเวียนของวัดก็ได้นะคะทำบุญตามสมควรค่ะ หรือถ้าวัดไหนมีการบูรณะซ่อมแซมในเรื่องของการ ซ่อมแซมพระพุทธรูปในการปิดทองนะคะก็จะเป็นอีกกองบุญหนึ่งที่แนะนำให้คนวันพฤหัสนะคะร่วมบุญนะ ได้มีโชคมีลาภมีเงินมีทองนะคะ ะ ดอกบัวนะคะถ้าหาได้เราก็ หาไปบูชาพระนะคะ หรือบูชาพระที่บ้านก็ได้นะคะ สีเขียวหรือสีชมพูดี หาสีไหนก็ได้นะคะ อันนี้ไม่ได้ฟิกนะ แต่ระมัดระวังในเรื่องของตอนนี้ที่อยู่อาศัยที่พักนะคะ ในเรื่องของสัตว์เลื้อยคลานนิดนึงนะคะ ในเรื่องของสัตว์เลื้อยคลานนิดนึงนะ เข้ามาโดยไม่ได้รับเชิญนะคะ แต่สุดท้ายเราก็คือคุณจะเห็นแหละ คุณจะเห็น คุณจะเห็นร่องรอยก่อนนะคะ ก็ต่างคนต่างอยู่ก็ระมัดระวังปิดเขาเรียกว่าปิดประตูให้เรียบร้อยนะคะ อย่าให้มันมีพวกซอกพวกรูตามบ้านนะคะ บางคนเนี่ยเก็บของนะ เก็บเก่งนะคะ จริงๆช่วงสิ้นปีก็เป็นช่วงที่ดี คุณจะ เขาเรียกว่าจัดการกับของที่เราไม่ใช้เอาไปบริจาคหรือเอาไปทิ้งนะนะ ให้พลังงานในบ้านเนี่ยหมุนเวียนนะคะ ก็เป็นการปรับแก้ฮวงจุ้ยแบบง่ายด้วยนะ จริงๆมันมีผลนะคะ ในเรื่องของบ้านรกๆก็จะมีพวกสัตว์เลื้อยคลานเนี่ยนะ เข้าไปอยู่นะคะ ซึ่งตรงนี้มันอันตราย อีกเรื่องหนึ่งที่ที่อยากจะบอกกล่าวคนวันพฤหัสนะคะ ใน ในเกณฑ์ของ เรื่องวิญญาณนะคะ วิญญาณเด็กนะ ะคุณอาจจะเคยโดนทักมาจากหมอดูนักพยากรณ์นะคะ โดยเฉพาะวิญญาณที่เกี่ยวกับเด็กเนี่ยนะ ถึงแม้ว่าคุณจะไม่เคยไปทำอะไรเกี่ยวข้องกับการทำแท้งนะคะ แต่ก็อาจจะมีเขาเห็นว่าคุณเป็นคนใจดีนะ ไปวงไปวัดไปทักอะไรหรือเปล่านะคะ ไม่รู้ แต่ว่า อานิสงส์ที่คุณทำบุญเนี่ยเขาได้นะอืมแล้วถ้ายิ่งคุณเองเกี่ยวข้องกับการทำแท้งนะคะะ คุณเอ่ยอุทิศบุญให้เขา ในงานบุญใหญ่เนี่ยที่หมอบอกตอนแรกนะคะว่าคุณอาจจะได้มีโอกาสหล่อพระได้ทำบุญได้อะไรแบบเนี้ยเขาจะได้เต็มๆนะคะ แล้วใครที่อยากตั้งครรภ์ในมุมของ คนที่อยากตั้งครรภ์จะมีอภิชาตบุตรมาเกิดนะคะอันนั้นยินดีด้วยนะหรือว่าใครที่ไปขอ บุตรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะมีการแลกเปลี่ยน <laughs> ติดสินบนกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะถึงคิวคุณแล้วค่ะคุณได้ได้คิวแล้วเนี่ยเดี๋ยวมีโอกาสตั้งครรภ์แล้วนะคะแต่ถ้าไป บนบานศาลกล่าวอะไรไพ่คือทวงนะคะหรือบางคนเนี่ยได้ จริงๆไม่ใช่แค่เรื่องตั้งครรภ์หรอกแต่บังเอิญมีไพ่ที่เกี่ยวกับเด็กขึ้นมา อ่ะแต่ว่า สิ่งที่คุณไปขอเรื่องงานเรื่องอะไรแล้วคุณได้เนี่ยนะคะ ใครที่ขอกุมารทอง นะแล้วเด็กก็กุมารทองนะหรือคุณไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรมาแล้วคุณได้เนี่ยแล้วคุณรู้อยู่ยังไม่ไปแก้เนี่ยเขาทวงแล้วนะคะไพ่ใบนี้ไปทำให้เสร็จเรียบร้อยก่อนปีใหม่รับรองนะคะคือถ้าคุณไม่ทำเนี่ยนะคือคุณไปบนบานศาลกล่าวแล้วคุณได้แล้วคุณไม่ไปทำเนี่ยสิ่งที่คุณจะได้เนี่ยสิ่งดีๆที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยเป็นบัวพ้นน้ำนะอ่านะในเรื่องของอานิสงส์ผลบุญในเรื่องของความโชคดีของคุณความโชคดีร่ำรวยมั่นคงเนี่ย มันก็จะได้ไม่เต็มร้อยจากร้อยมันก็อาจจะเหลือแบบเจ็ดสิบแบบเนี้ยนะคะอันนี้ฝากไว้